ก็สวัสดีเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จริงๆ คลิปนี้มีเสียงนะคะ แต่ว่าลมแรงมาก อ่า วันนี้ดาด้าก็มาทานอาหารที่ร้านชิลเล่นะคะ อยู่ในเกาะยอนะคะ ก็ร้านนี้จะขายเป็นพวก อ่า ชากาแฟ แล้วก็ขนมทานเล่น แล้วก็มีอาหารพื้นบ้านของสงขลาเกาะยอด้วยนะคะ อยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวดาด้าจะรีวิวนะคะ อ่า บรรยากาศของร้านให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดาด้านั่งอยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเรือของชาวประมงนะคะ ที่เขาหาปลาแล้วก็ไปดูปลาที่เขาดักเอาไว้เนี่ยค่ะ เอ่อ เรือก็จะวิ่งอยู่ตลอดเลยนะคะ วิ่งไปมาไปมานะคะ
โอ้มีปลาด้วย
เนี่ยค่ะ ระหว่างที่ดาด้านั่งรอ อ่า กับข้าวนะคะ นั่ง นั่งรออาหารที่ออกมา ก็เรือก็วิ่งไปมาไปมาอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ดาด้าให้ดูลมแรงมากนะคะ แล้วก็จะมี อ่า แบบแนวมีลูกของต้นตีนเป็ดเนี่ยค่ะ ที่อยู่ริมทะเลเนี่ยเห็นไหมคะ ดาด้าก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็จะสุก พอสุกแล้วก็จะลอกเอามาเนี่ยค่ะ ลูกสุกนะคะ เนี่ยดาด้าแกะเปลือกออกให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาดัดแปลงเป็นปลูกต้นไม้เล็กๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ดาด้าให้ดูลูกนี้คือเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งสุกแล้วก็ตกลงมานะคะ เนี่ย อันนี้ที่แบบแก่ๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว แกงส้มที่นี่อร่อยมาก ดาด้าเคยมาทานสองรอบแล้วนะคะ รสชาติแบบปักใต้แท้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศชิลมาก เดี๋ยวที่อยู่ของร้านดาด้าจะใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้ชื่อคลิปนะคะ มีที่เอนหลังด้วยนะคะ จะนั่งก็ได้ หรือว่าเราจะนอนก็ได้นะคะ มี อ่า มีเบาะให้สำหรับเอนหลังด้วยนะคะทุกท่าน